นะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาปุ๊บ sorry อ่า วันนี้เราก็จะมาชวนอ่านหนังสือนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ แค่จัดการเสียงเล็กๆในหัวไม่ว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ นะครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นผู้เขียนก็คือชื่อแบร์ซิงเกอร์นะครับ เขาจะพูดถึงเรื่องของความสำเร็จ ที่จริงๆแล้วอ่ะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพูดถึง how to นะครับ แต่สิ่งที่มันต่างของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะไม่ได้พูดแค่เรื่องของ how to แต่มันเป็นเรื่องของ เอ่อ ความสำเร็จ เพราะเขาเชื่อว่าจริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ยมันเขาเรียกคุณสามารถหาความรู้บนโลกออนไลน์ได้ เพราะเราอยู่ในยุค ห้าจี ยุคจะ หกจี หรือ สิบจี แล้วคุณสามารถหาความรู้บนอินเทอร์เน็ตได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการลงทุนหรือความสำเร็จการทำธุรกิจการขาย คุณสามารถหาที่ไหนก็ได้ แต่วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องหนังสือเล่มนี้ นะครับ ก็คือแค่จัดการสิ่งเล็กๆในหัวข้างในตัวคุณเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาชวนอ่านเรื่องนี้กันเนาะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยอย่างอย่างอย่างมีบทความที่ชอบมากๆก็คือเขาจะพูดเลยครับว่าผมเนี่ยอยากจะบอก กับทุกคนเลยว่าสิ่งเดียวที่ขวางคุณนะครับ ขวางขวางคุณอยู่เนี่ยระหว่างคุณกับเป้าหมายของคุณนะครับ คือมันอยู่ระหว่างหูซ้ายกับหูขวาคุณเท่านั้นเอง นะครับ นี่นี่เริ่มต้นด้วยบทแรกเลยนะครับ คือมันหมายความว่าไงครับ คือถ้าถ้าคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้ นะครับ คือเขาจะบอกเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ผมจะหนักได้ว่าเงินที่ผมได้สร้างมาน่ะและทำหายไปความสัมพันธ์ที่ดีแล้วไม่ดีความสำเร็จต่างๆ แล้วเรื่องไม่เข้าท่าที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตทั้งหมดเนี่ย มีเพียงอย่างเดียวที่เหมือนกัน คุณรู้ไหมครับว่าคืออะไร เขาก็จะอธิบายในนี้เนาะ แล้วเขาก็จะบอกว่าตัวผมยังไงล่ะ สิ่งคือมันเหมือนกับว่าสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วสิ่งที่ทำให้เขาล้มเหลวเนี่ย มันก็คือตัวเขาเอง ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกว่า คุณกำลังคิดอยู่ว่าอย่าล้อเล่นนะ คือ ใน อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าอย่ามาล้อเล่นนะว่าแบบ มันคือความสำเร็จหรือความล้มเหลวมันเกิดขึ้นจากตัวคุณเนี่ย เขาบอกว่าใน อ่า ในเวลานั้นเนี่ย เมื่อผมพบกับข้อสรุป มันเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ผมก็จะ อ่า ผมก็พอจะเคยมีความรู้บ้างจนกระทั่งผมได้รับรู้มันจริงๆทั้งร่างกายและจิตใจว่าที่ผ่านมา ผมไม่ได้มีการควบคุมมันและเมื่อนั้นแหละที่ผมถึงได้ รับมันมาจริงๆ คือไอเนี้ยมันคือพูดถึงเรื่องของเสียงเล็กๆในหัวที่ให้คุณนึกแบบนี้ นะครับ คือประโยคนี้ผมชอบมาก เพราะว่าผมก็ได้เรียนกับแบร์ซิงเกิลตัวเป็นๆเลยนะครับ จนได้ไป certify กับเขาเนาะ ซึ่งสิ่งที่เขาพูดอันเนี้ยคือมันง่ายมากเลยครับ คือให้คุณลองนึกอย่างนี้ วันนี้เนี่ยคือเขาจะอธิบายเหมือนกับว่าวันนี้คุณลองนึกง่ายๆครับ คือวันนี้คุณอาจจะเคยเห็นคนที่เก่งมากๆนะครับ สามารถอาจจะทำการตลาดที่เก่ง หรือ ลงทุนเก่ง หรือทำ ทำงานได้เก่งมากๆ แต่เขาก็ยังอยู่เป็นพนักงานประจำ ทั้งๆที่จริงๆเขาน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ถูกไหม หรือคนบางคนที่นั่งฟังอยู่เนี้ย จริงๆคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนที่โง่กว่าเราอีกอะ แต่แม่งก็ยังประสบความสำเร็จอะ จริงๆเราควรประสบความสำเร็จมากกว่าเขาด้วยซ้ำ ถูกไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันมีอะไรบางอย่างครับที่อยู่ในหัวของเรา บอกเราว่าเฮ้ยอย่าพึ่งเลย ฉันยังไม่เก่งพอ แล้วถ้าฉันไปทำธุรกิจจริงๆอะ ฉันจะรอดไหม นึกออกไหมครับ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้ครับ มันคือเสียงเล็กๆในหัวที่อยู่ในตัวเรา แล้วบางครั้งเนี่ยไอ้พวกนี้แหละครับ ที่มันคอยหยุดเราไม่ให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างประโยคที่เขาชอบพูดครับ คือในนาทีที่คุณสามารถก้าวออกจากตัวเองแล้วมองตัวเอง พินิจพิจารณาอย่างไม่มีอคติเมื่อนั้นแหละครับ ที่กระบวนการจัดการเสียงเล็กๆในหัวของคุณจะเริ่มขึ้น อ่า นี่คือกระบวนการในการ control เสียงเล็กๆในหัวละ อย่างที่บอกครับ คือ เขาจะอธิบายเรื่องของความรู้เนาะ ความรู้จริงๆ how to สำคัญไหม สำคัญ แต่ถ้าคุณเป็นนักอ่านหนังสือผมเชื่อว่าหลายๆคนจะได้เรียนรู้ how to เยอะมาก ยิ่งยุคออนไลน์ยุคนี้คุณสามารถหาอ่านที่ไหนก็ได้ แล้วหนังสือก็อธิบายเรื่องของ how to เยอะมากๆ คุณเห็นด้วย ถูกไหม แต่ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ประสบความสำเร็จล่ะ เพราะว่าเขาไม่สามารถ control เสียงเล็กๆในหัวได้เนาะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เขาก็จะบอกถึงเรื่องก่อนว่า เฮ้ย ถ้าคุณเนี่ยมีสติแล้วมองกลับมาที่ตัวเอง นะครับ แล้วไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง นะครับ คุณก็จะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอะ คือคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ จริงๆแล้วสิ่งที่มันหยุดตัวคุณไม่ให้ประสบความสำเร็จคือตัวคุณเอง คือเสียงเล็กๆในหัวที่มันอยู่กั้นคุณระหว่างคุณกับความสำเร็จ นะครับ นี่คือตั้งแต่บทที่หนึ่งเลยนะครับ เขาก็จะเขียนว่าการควบคุมเสียงเล็กๆในหัว แต่เขาจะอธิบายด้วยว่าเสียงเล็กๆในหัวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร นะครับ ซึ่งในเนี้ยคือค่อนข้างดีมากเลย แล้วก็เขาก็จะมีประโยคครับ อย่างเช่น การกระเทาะความสำเร็จออกมานั้นเนี่ยหมายถึงความสามารถในการพูดว่านี่คือเสียงในหัวของฉันกำลังพูดอยู่ นี่คือเรื่องของฉัน นี่มันเป็นทางเลือกของฉัน นี่มันคือปีศาจในตัวของฉัน คือประมาณเหมือนว่าให้คุณเข้าใจว่าจริงๆแล้วเสียงเล็กๆในหัวเนี่ยมันมี มันมีอยู่จริงนะ แต่มันไม่ใช่ตัวคุณ มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ มันเป็นแค่อะไรบางอย่างครับ บางครั้งมันอาจจะเป็นเหมือนเสียง ถ้าคุณ ถ้าคุณ เขาเรียกอะไร ให้คุณนึกถึงแบบนี้แล้วกัน ถ้าคุณเคยดูมิกกี้เมาส์อ่ะ เคย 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 เคยดูมิกกี้เมาส์ใช่ไหมครับ มิกกี้เมาส์เนี่ยมันจะมี มิกกี้เมาส์ฝั่งที่เป็นเทวดา กับมิกกี้เมาส์ฝั่งที่เป็น เอ่อ devil นะครับ ก็คือบางตัวก็จะพูดแต่สิ่งร้ายๆ บางตัวก็จะพูดแต่สิ่งดีๆ นึกออกไหมครับ อ่ะ นั่นแหละครับ มันคือจำลองได้ง่ายมากเลย มันคือเสียงเล็กๆในหัวที่อยู่ในหัวของเราเนี่ยแหละ นะครับ แล้วจริงๆคือบางครั้งเนี่ย มันคือคุณหาคำตอบด้วยตัวคุณเองด้วยซ้ำ คือคุณมีคำตอบด้วยตัวคุณเองอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้เสียงเล็กๆในหัวเนี่ย มันทำให้เรากลัว แล้วไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่เราควรทำ เหมือนตอนออกกำลังกายอะนะครับ เหมือนตอนออกกำลังกาย เรารู้ใช่ไหมว่าเราจะออกกำลังกายให้เราหุ่นดี ให้เราสุขภาพแข็งแรง เราต้องออกกำลังกายยังไงบ้าง ถูกไหม ลดน้ำหนักก็คือ อ่า งดของหวาน ออกกำลังกายเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ถูกไหม ไม่กินน้ำตาล ถูกไหมครับ เรารู้กันทั้งหมดเนาะ แต่ทำไมเราถึงลดความอ้วนไม่ได้ เออ มันก็จะมีเสียงเล็กๆในหัวครับ ดันเกิดขึ้นเวลาตอนเราจะเริ่มออก ออกกำลังกาย ก็จะมีเสียงเล็กๆ เดี๋ยวค่อยออกแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกกำลังกายก็ได้ ยังไงเราก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเลื่อนไปอีกวัน มันก็ผลก็ไม่ต่างกันเนาะ และสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนี่ก็คือจะมีอธิบายเรื่องพวกนี้เนาะในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้สนุกมาก ถ้าคุณเข้าไปอ่าน มันจะมีวิธีการจัดการเสียงเล็กๆในหัวเนี่ย ยี่สิบเอ็ด เทคนิคนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ ยี่สิบเอ็ด เทคนิคนะครับ อ่าฮะ เรามา sample เทคนิคแรกกันดีกว่า เดี๋ยวขอดูก่อน อ่า เดี๋ยวขอมาอ่านกัน อ่า ยี่สิบเอ็ด เทคนิคนะครับ มันจะมีอยู่ในนี้นะครับ มันจะอยู่ในบทที่สิบเนาะ วิธีการ control เสียงเล็กๆในหัวนะ นี่ เขาบอกว่าเทคนิคที่หนึ่งนะครับ เทคนิคที่หนึ่งคือรับมือกับความสำเร็จ อ่า handling success เขาบอกว่าสำหรับการความเข้าใจให้ลึกซึ้งมากขึ้นของเทคนิคที่หนึ่งและสอง อ่า ลองไปอ่านหนังสือของมาร์ติน ซิลิกแมน เออ หนังสือเล่มนี้ก็มาร์ติน ซิลิกแมนเป็นนักจิตวิทยานะครับ ระดับโลกคนหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าให้ลองไปอ่านหนังสือของมาร์ติน ซิลิกแมน ชื่อว่าการมองโลกในแง่ดีที่เรียนได้ อืม ก็น่าจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ learn Optimize มั้งอ่า Learned Optimize นะครับอ่ะทีนี้สิ่งที่เขาบอกต่อก็คือคุณบอกอะไรกับตัวเองเมื่อมีบางสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมันรู้สึกเยี่ยมเวลาที่คนตบบ่าเบาๆที่หลังของคุณคุณรู้สึกเหมือนเป็นตำนานแต่บ่อยครั้งที่เสียงในหัวที่ไม่หายไปง่ายๆก็ชอบบอกคุณว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลยแค่คุณโชคดีหรือบางที เกียรติรางวัลเหล่านั้นมันไม่คู่ควรกับคุณเพราะจริงๆแล้วคุณไม่สมควรได้รับมันคุณอาจจะรู้สึกอับอายด้วยซ้ำเพราะพยายามที่จะซ่อนตัวจากคำชื่นชมนั้นนะครับ อ่าแล้วก็มาร์ติน ซิเลกแมนเนี่ยได้ทำงานวิจัยมามากมายครับเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านี้นักจิตวิทยาคนนี้ได้ศึกษาพฤติกรรมผลลัพธ์และเสียงเล็กๆในหัวของนักขายนักกีฬามืออาชีพผู้นำ ผู้ปกครองและเด็ก มากกว่า หนึ่งพัน คนเราเราคงไม่ต้องเจาะลึกมากเกี่ยวกับการวิจัยของเขาเอาเป็นว่าเขาพบว่าการที่มือคุณรับมือกับความสำเร็จนั้นสำคัญพอๆกับการที่คุณสามารถรับมือกับความล้มเหลวเมื่อใดที่คุณได้ความสำเร็จแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยกำมือขวา ข้างข้างขวาของคุณเอาไว้ดึงมันเข้ามาหาตัวแล้วพูดอย่างเฉียบขาดว่า yes นะครับมันง่ายใช่ไหมผมรู้ว่ามันดูหลอกแล้วคุณก็รู้สึกโง่คุณต้องการท่าทางทั้งการแสดงออกและคำพูดที่ตอกย้ำชัยชนะนี่ ลงไปในร่างกายของคุณเหตุผลจะชัดมากขึ้นเองนั่นแหละ เพราะคุณต้องการเทคนิคเหล่านี้เพื่อเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของคุณเมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับการข่มขู่ ในภายหลังคุณจำเป็นต้องมีเทคนิคนี้ก่อนเป็นอย่างแรกซึ่งหมายความว่าไงคือถ้าให้อธิบายเนาะบางครั้งเนี่ยเราประสบความสำเร็จเราอาจจะถูกหวยก็ได้ แต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความเก่งของเราอ่ะ มันเป็นแค่ดวงถูกปะแต่จริงๆถ้าคุณไม่ซื้อหวยคุณก็ไม่ถูกถูกไหม นึกออกไหมแล้วเราก็รู้สึกเวลาเขาชมเราเราก็รู้สึกว่าอืมมันก็เป็นแค่ดวงมันไม่ใช่ความเก่งของคุณหรอกมันไม่สิ่งที่สมคุณคุณสมควรได้รับมันหรอก ซึ่งไอเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะใช้สิ่งนี้ในหลายๆพื้นที่ อย่างเช่นงานที่คุณทำ <coughs> งานบางงานเนี่ยคุณทำได้ดีมากเลยแล้วก็มีคนมาชมคุณ หรือวันนี้คุณอาจจะแต่งตัวสวยเนาะแล้วก็มีคนมาชมคุณว่าแต่งตัวสวยมากเลย ขั้นแรกเลยครับสิ่งที่เราจะทำเราก็คือเราจะเริ่มปฏิเสธก่อนแทนที่จะบอกว่าเอ้ยเพราะเราดีไซน์มาดีแต่งตัวดีเราสวยแต่เรากลับบอกว่าก็ ไม่หรอกคุณก็สวยเหมือนกัน ไม่หรอกเราก็แบบ เอ่อเพราะว่ามันเป็นชุดมันสวยแต่คุณไม่ได้เคยอธิบายถึงตัวเองนึกออกไหมครับคือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ยอมรับความสำเร็จแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับมันด้วยซ้ำ พอเรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มผลักดันอะไรออกไป ให้เราอะไกลจากความสำเร็จ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเขามาชมคุณว่าเฮ้ยคุณทำงานเก่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณอาจจะรู้สึกถ่อมตัวเนาะแต่เรามักจะปฏิเสธในเชิงจิตวิทยาว่าไม่หรอกเราไม่ได้เก่งหรอกทีมเราเก่งคนเราเก่งหรือพอดีมันเป็นโอกาสมันฟลุกมา นึกออกไหมครับคนก็จะรู้สึกอ๋อมันฟลุกมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งมันโอกาสที่คุณจะได้รับเพิ่มเติมมันก็หายไป นึกออกไหมเพราะฉะนั้นการรับมือกับความสำเร็จก็สำคัญเช่นกันนะครับแล้วบางครั้งเนี่ย แบร์พูดได้ดีมากเลยครับเขาบอกว่า ความสำเร็จเนี่ย เป็นตัวที่จะฆ่า ความสำเร็จในชีวิตคุณ หลายคนจะบอกว่าความสำเร็จคือสิ่งที่ดีนะครับแต่ความสำเร็จจริงๆแล้วบางครั้งมันเป็นตัวหยุดไม่ให้เราเก่งยิ่งกว่าเดิม นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีทักษะในการรับมือกับความสำเร็จด้วยในหนังสือเล่มนี้ก็จะอธิบายไว้ดังนั้นในทุกๆความสำเร็จและชัยชนะคุณจะ ที่คุณประสบพบเจอมัก เอ่อ ไม่ใช่ประสบพบเจอ มันเขียนปักมักปักมันอ๋อปักมันลงไปโดยการกำหมัดแล้วบอกว่าเยสคุณสามารถทำมาได้ หลายๆครั้งที่ เอ่อหลายๆครั้งเพื่อเน้นจุดประสงค์นี้หรือถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยให้ ทำไฮไฟว์กับคนนั้นๆ จับมือหรืออะไรก็ได้ ทางกายภาพแนะนำให้คุณเอา พุงชนกัน <laughs> อันนี้มันวงเล็บไว้ในหนังสือ มันเป็นเรื่องจำเป็นมากที่คุณต้องทำสิ่งนี้ นะครับ และตอนนี้คุณจะอ่าและตอนนี้คุณเชี่ยวชาญทางกายภาพที่เฉลิมฉลองชัยชนะเทคนิคที่สองในหมวดนี้นั้นพุ่งเป้าไปยังเสียงเล็กๆในหัวเมื่อเวลาที่คุณมีชัยชนะเสียงเล็กๆในหัวเมื่อคุณพูดว่าอะไร มันบอกหรือเปล่าว่าคุณโชคดีหรือมันบอกหรือเปล่าว่าคุณสมควรได้รับมันจากการศึกษาแสดงให้เห็นว่าหากคุณบอกกับตัวเอง ฉันควรได้รับสิ่งนี้เพราะมันมาหาฉันได้ หรือฉันควรได้รับสิ่งนี้เพราะว่าฉันเตรียมพร้อมมาอย่างดี ระดับพลังงานและความเข้มแข็งของคุณก็จะเพิ่มขึ้น อ่ามันก็เหมือนกับอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ความโชคดี เนาะความโชคดีซึ่งคือเขาอ่าเขาจะเรียกอะไรเขาบอกว่าความโชคดีเนี่ยมันมาบวกกันก็คือระยะเวลา กับความพร้อมที่ตัวคุณ หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าคุณเนี่ยไม่มีความพร้อมในตัวเอง ต่อให้คุณมีโอกาสมาคุณก็รับมันไม่ได้ถูกปะ นึกออกไหมอันนี้ก็คือเสียงเล็กๆในหัวเนี่ยมันก็เหมือนกัน นะครับคุณก็ต้องยอมรับว่าไอ้สิ่งที่มันเข้ามาหาคุณเนี่ยมันเกิดมาจากตัวคุณนะครับไม่ใช่เกิดมาจากโชคช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณสมควรได้รับมัน เนาะจริงๆก็จะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับนี่คือเทคนิคแรกเนาะอ่าเขาบอกว่ามาร์ติน ซิเล็กแมนเนี่ย พบด้วยว่าหนทางที่หนทางนี้มีแนวโน้มที่จะช่วยให้คนนะครับมีชัยชนะมากขึ้นแม้กระทั่งหากคุณถูกลอตเตอรี่อย่าได้พูดเชียวว่านั่นคือความโชคดีในทางตรงกันข้ามให้บอกว่าฉันมีความเชื่อที่จะถูกนะครับอ่าแล้วฉันสมควรได้รับมันจักรวาลกำลังเมตตาฉันอยู่นะตอนนี้หรือในอีกความหมายหนึ่งคือเป็นเจ้าของความสำเร็จของคุณแม้ว่าจะมีคนอื่นที่คุณสามารถอ้างเป็นที่มาของความสำเร็จนี้ได้คุณต้องใช้เครดิตตนเองเช่นกันกฎอันเก่าแก่ของการขายคือมีบางอย่างที่ดีเกิดขึ้นในรัศมี ยี่สิบ ไมล์ให้รับมันไว้มันเป็นแค่เกมที่คุณต้องเล่นกับเสียงเล็กๆในหัวของคุณเท่านั้นมันจะเพิ่มพลังให้แก่คุณนี่ไม่ใช่ความหมายของคุณกำลังละเมอเพ้อพกมันเกี่ยวกับการควบคุมจิตใจของคุณเพื่อกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะนี่คือนี่นี่คือวิธีการควบคุมเสียงเล็กๆในหัวเทคนิคแรกนะครับก็คือเขาเรียกว่ารับมือกับความสำเร็จนะครับจริงๆมันยังมีอีกเยอะเลยนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดเนาะก็ชวนมาอ่านในบทนี้ในบทที่ชอบชอบนะครับก็หลักๆก็อันนี้ก็มาอ่านเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบนะก็ไว้ไปเจอกันเดี๋ยววิดีโอไลฟ์หน้าอะไรไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชวนอ่านอีกอันนี้เอาแค่บทเกินๆมาเนาะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เท่านี้นะครับอย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้ชื่ออะไรชื่อจริงๆเอ่อชื่อมันชื่อ Little Voice Mastery นะครับแต่ว่าหนังสือที่แปลไทยชื่อว่าแค่จัดการเสียงเล็กๆในหัวข้างในไม่ว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วสิ่งนี้เนี่ยจากการศึกษาเนี่ยจริงๆคือสำหรับผมนะมันคือเรื่องจริงนะครับเพราะบางครั้งคนที่ไม่ประสบความสำเร็จจริงๆไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งหรือไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความรู้แต่สิ่งที่หยุดเขาไม่ให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขา control เสียงเล็กๆในหัวของเขาไม่ได้เหมือนบางคนเนี่ยรู้แหละว่าอยากจะไลฟ์นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่กล้าที่จะไลฟ์กลัวคนอื่นดูไม่ดีกลัวคนอื่นดูว่าแย่นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็เลยหยุดแล้วก็ไม่ทำสิ่งที่เราควรทำแล้วเราก็ไปอยู่ในกรอบใน comfort zone เล็กๆของตัวเองแล้วก็บอกว่าโชคไม่เข้าข้างแต่จริงๆไม่ใช่ครับเพราะว่าเราไม่ control เสียงเล็กๆในหัวของเราเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาชวนอ่านเท่านี้แล้วกันเป็นไลฟ์สั้นๆเนาะไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือใน Facebook อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ของอ่าช่อง YouTube ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย